สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องแยมแฮม channel นะคะ
วันนี้เป็นวันอะไรลูก
วันเกิดแฮมเมอร์ค่ะ
วันเกิดแฮมเมอร์ เราจะมาให้น้องแฮมเมอร์
โอ้ละลายแล้ว
เป่าเค้ก น้องแฮมเมอร์ครบ2 ขวบแล้วเป่าเค้กกัน เอาเค้กเล็กๆพอ เพราะยังไงมันก็ไม่กิน
อร่อย โอ้
ใส่เทียนก่อนนะ
แล้ว
กับไฟมีป่ะล่ะ โอ้ยเป่าเค้กกับไฟกับว่ามี
5 6 7
ยังไม่มีกับไฟแย้มนี่
ยังทอน700เลย
ทำไงอ่ะ ต้องให้พ่อไปเอามาให้
อันนี้หลังห้องมีเลย
โอ้เคยมีดอกกับไฟ
ว้าวนู่นอร่อยนะ
แฮมเมอร์ครบ2 ขวบ
เดี๋ยวยังไม่มีไฟเดี๋ยวไปเอาไฟ
พ่อไปเอากับไฟก่อน โอ้โห เด็กน้อยครบ2 ขวบแล้ว กินช็อกโกแลตใหญ่เลย
อร่อยวะ
2 ขวบ2 ขวบแล้วแต่พูดไม่เป็นด้วยนี่ ว่าทั้งหมดเป็นเลย ไม่เรียกพ่อไม่เรียกแม่ เรียกเป็นแต่หมาหมา แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่ แซ่บบ่ครับ ซื้อเค้กมาให้น้อง
ไม่มีไฟ
มา คิดยังไงอะ
ไม่ปิด
บ่ติด
เดี๋ยวไม่ไปปิดพัดลมก่อนนะ
คือบ่ติดปะ
ปิดไว้ก่อนนะ
เดี๋ยวมันบ่ติดอ่ะ เอา
เอาว่าเอานั่นคืนก่อนดิ ว่าเอานั่นคืน
เดี๋ยวมีเดี๋ยวแม่ปิดเองก็ได้ไม่ต้องขนาดนั้น
ต้องรอกันก่อนนะ เพื่อวันเกิด
ติดแล้ว
ติดแล้ว Happy
1 2 3 Happy birthday to you ไอเจ้าของ ไอเจ้าของมันเกิดบรรลุเรียง Happy to you <laughs> เนี่ยลองบิด Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เมื่อเป่า Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to him จบเถอะเอาแค่นี้เหอะ อ่ะลูกเป่าเป่าเมื่อเป่า เป่าลูกเป่า เป่า เป่าแห้งๆ เป่าแห้งๆเฮ้ยจะจับฮ้อนฮ้อน เป่าเป่า อ่ะหนึ่งหนึ่งสองสามเป่า อ่ะพี่เยี่ยมเป่าให้เร็วอ่ะหนึ่งสองเย้เค้กใครเนี่ย
เค้กแฮมเมอร์
เจ้าของวันเกิดไม่รู้เรื่องเลยนะครับ
ใช่
เจ้าของวันเกิดไม่รู้เรื่องรู้ภาษาอะไรเลยครับ ว้าว โอ้โห เค้กของแฮมเมอร์นี่นะ เค้กของแฮมเมอร์นี่นะครับ โอ้โห ขอบคุณครับเร็ว สาธุเร็ว เมื่อ ชุม
ขอให้แฮมเมอร์เป็นเด็กดี
อะไร
ขอให้แฮมเมอร์เรียนเก่งๆขอให้แฮมเมอร์เป็นเด็กดีกับพ่อแม่นะ
โอเค
ขอให้แฮมเมอร์เรียนเก่งๆไม่ดื้อไม่ซนดีกับพ่อแม่ทุกวัน
เหรอแค่นี้เองเหรอ ไม่ให้ดีกับพี่เหรอ
ให้ดีกับพี่ด้วย
น้องมันชอบตีพี่ไม่ใช่เหรอ
อันนี้เอาโออันนี้กินไม่ได้
เฮ้ยมากินอยู่ข้างล่างก่อนเดี๋ยวมันเปื้อน โอ้โห โอ้โห เจ้าของวันเกิดเลียเค้กเลยครับ
เออระวังหก
อ่ะ ปาดเลยปาดเลยลูก อ้ำ อุ้ย โอ้โห
ไม่กินเยลลี่บ้างเลยเหรอเฮมเมอร์ไหนบอกก็อยากกิน
โอ้โห ไหนไหนไหนกินโซดูโอ้โห อร่อย โอ้โห ให้พี่เยี่ยมกินดู โอ้โห
กินไม่ตรงเนี้ยกัดเลยจนกัดตรงเนี้ย
ขอให้แฮมเมอร์เป็นเด็ก
ด
ดีีไม่ดื้อไม่ซน ดื้อได้แต่อย่าดื้อมาก เรียนเก่งๆพูดให้เป็นเร็วๆหน่อยนะเนี่ยผู้ยอมพูดเลย พูดเร็วๆนะลูกนะ
โอ้ยจะหกจะหกเลยจะหกเลย
บ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบายพี่บ๊ายบาย
เมื่อยบายเร็ว อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้หนูด้วยนะคะบ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ